สวัสดีครับ วันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ มาติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊ม submerse นะครับ สูบน้ำจากคลองนะครับ ประมาณความสูงประมาณ สิบ เมตรนะครับ ส่งไกลนะครับประมาณ อ่าอยู่ตรงนู้นครับผม นู่นเลยครับ ตรงนั้นเลยนะครับ ประมาณ สามร้อย สามร้อยกว่าเมตรนะครับ ขึ้นเนินนะครับ ผมตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับ ใช้ใช้สามแผงครับผมตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับ ตั้งไก่ เป็นงานเดินสายร้อยท่อนะครับ ครับสามแผงนะครับ วันนี้ช่างไก่กับอาจารย์บอยมาช่วยนะครับ ผมเป็นทีมงาน อะไรกันนะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูน้ำนะครับ ตอนนี้ มันไม่มีแดด นะครับ เมฆบัง หมดเลยนะครับผม นี่ครับทีมงานของเรา นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ นะครับระบบน้ำระบบไฟ นะฮะราคากันเองครับผมสบายสบายครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ นี่ครับรอบสระไปตรงนู้นครับ ก็ขึ้นไปตรงนู้นประมาณ สามร้อยกว่าเมตรนะครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังตื่นเต้นนะครับ เล่นน้ำใหญ่เลย <coughs> น้ำเต็มท่อนะครับ ตอนนี้มันก็ไม่มีแดดเลย มีแต่ความร้อนนะครับ อืม คุณยายยิ้มเลยนะครับ ดูเด็กๆเล่นน้ำ <laughs> โอ้ นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม YouTube ก็มีอีสานไทยเลยนะครับ เพจก็จะมี อเนกโซลาร์เซลล์ราคาถูกสุดคุ้มนะครับ จะติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สาขาหนึ่งนะครับอำเภอด่านซ้ายสาขาสองนะครับ อำเภอเมืองเลยนะครับ สาขาสามที่บ้าน อ่า บ้านเพียนะครับตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผม เพิ่งขนของเข้านะครับ <laughs> สนใจติดต่อเข้าได้ครับผม อเนกโซลาร์เซลล์สวัสดีครับ